กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วพี่น้องเนาะ หลังจากที่ทาง FC ถึงกับขอร้องสิ่งนี้กับพระเอกซันเนาะพี่น้องเนาะ เกิดหยังขึ้นอีกแล้วพี่น้อง ขอร้องอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเว้าสู่ฟังเนาะ ในส่วนของที่ทาง FC ชาวเน็ตเนาะพี่น้อง ได้ขอสิ่งนี้ให้พระเอกซันทำแบบนี้กับแพรวพราวนั่นเองพี่น้อง หลังจากที่มีกระแสเนาะพี่น้องเนาะ จากที่ทางคุณแพรวพราวกับทางพระเอกซัน มีการงอนการหยังกันเกิดขึ้นนั่นล่ะพี่น้อง บาดทีนี้ทาง FC ก็เลยถึงกับขอร้องพระเอกซันให้ทำแบบนี้กับแพรวพราว บอกว่าให้ซื่อสัตย์กับนางเอกด้วยประมาณนี้พี่น้อง บอกว่าพระเอกให้ซื่อสัตย์กับนางเอกนะ สงสารเขา ถ้าเราซื่อสัตย์ต่อกัน เราก็มีความสุขว่าซั่นว่า แล้วก็บอกว่าหญิงอื่นเราไม่ต้องไปมองว่าซั่นว่า ใจเราไม่ต้องคิดถึงผู้หญิงอื่นนะพระเอกว่าซั่นว่าพี่น้อง นางเอกจะมีความสุขมาก จะทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองว่าซั่นว่า บางท่านก็เลยเว้าถึงเรื่องนี้ทันทีพี่น้อง บอกว่า ให้บอกนางเอกด้วยนะ มันต้องซื่อสัตย์ต่อกันทั้งสองฝ่าย ถึงจะคบกันได้ยืนยาวว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง หลายคนหลายท่านเนาะพี่น้องเนาะ FC คู่จิ้น FC คุณแพรวพราว รวมถึงในส่วนของชาวเน็ตหลายคนหลายท่านพูดถึงเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์เพิ่นกะเว้าถึงว่า ขอให้โลกนี่ใบนี้นี่ใจดีกับนางเอกแน่ว่าซั่นว่า ถ้าถึงคราวต้องจากกันจริงๆ ก็ขอให้จากกันด้วยดีว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็ว่า หวังว่าโลกใบนี้จะไม่ใจร้ายกับนางว่าซั่นว่า หวังว่าโลกใบนี้สิบ่ใจร้ายกับทางคุณแพรวพราวว่าซั่นว่าพี่น้อง ทาง FC ถึงกับลั่นคำนี้เลยทีเดียว บอกว่าอดีตที่ผ่านมามันแย่ แต่อนาคตขอให้ทางพระเอกซันเป็นอนาคตที่สดใสให้กับนางเอกว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านบางคอมเมนต์กะโยงถึงอดีตเนาะพี่น้องเนาะ บอกว่าคนนี้น่ารักกว่าคนเก่าเยอะเลยว่าซั่นว่า บอกว่าให้รักษาความรักนี้ไว้ให้ดีว่าซั่นว่า แต่ขออย่างเดียวให้ซื่อสัตย์กับนางเอกแน่เด้อว่าซั่นว่า อย่าไปมองหญิงอื่นว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่ก็สิมีในส่วนของคอมเมนต์ที่เขามาฟาดกลับถึงเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ บอกว่าให้บอกทางแพรวพราวด้วย อย่าหลอก อย่าทำร้ายจิตใจเหมือนเคยทำร้ายจิตใจคนเก่าในอดีตมาว่าซั่นว่า การที่สิขอให้คนอื่นซื่อสัตย์นำเจ้าของ ก่อนอื่นเจ้าของรู้จักซื่อสัตย์กับคนอื่นไปว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ก็เลยเกิดเป็นประเด็นเนาะพี่น้องเนาะ จากทาง FC ได้ขอให้ทางพระเอกซันซื่อสัตย์กับทางคุณแพรวพราวนั่นเองพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องคิดเห็นกันจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า